สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้น้ององุ่นอยู่ที่เซเว่นอยู่ที่บ้านอาม่านะคะ วันนี้น้ององุ่นมาหาอาม่าในวันสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
โอ้แล้วอากาศร้อนมาก วันนี้พาน้ององุ่นมาเดินตลาดนัดนะโอ้โหแบบคนเยอะมาก ร้อนมากก็เลยมาพักกันที่เซเว่นก่อน จะซื้อไอติม <laughs> ซื้อไอติม อ้าวเลือกเลย เอารสไหน
เอาไอติมนมหมีน้ำผึ้ง
อ้าวนมหมีน้ำผึ้งหยิบไปเลย โหอากาศร้อนมากนมหมีน้ำผึ้ง2 อัน
อันนี้ของ
ซื้อไปฝากอาม่าด้วยไหม ซื้อไปฝากอาม่าด้วยไหมอ่ะ น้องอลิน
อันนี้เอาอันนี้
น้องอลินเอาไหน เอาอันนี้
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าดูให้
เอ้ยอันนี้หนูขอเปลี่ยน อันนี้มันบูดแล้ว
น้องอลินจะเอาไหนคะ
จะเอาโอริโอ
เอาโอริโอ
เอาแบ่งอาม่า
เอาโอริโอไปให้อาม่าด้วยเอา พอยัง
เอาละ
ซื้อไปฝากใครอีก ซื้อฝากพี่มิ้นไหม ฝากพี่มิ้น เอาอันไหนดี ฝากพี่มิ้น ฝากพี่มิ้น
พี่มินชอบกิน
อันไหน พี่มิ้นชอบกินหมีหรอ ฮะ
อันนี้เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวมาก
โอ้ย อันนี้อ๋ออันนี้เป็นเปรี้ยวๆอลินชอบไหมอ่ะ
ชอบ
เอาไหม
3 อันเลยเอาไปฝากทุกคนเลย
เอาฝากทุกคนเลยใช่ไหม
อันนี้ใครจะชอบอันนี้ใครจะชอบ
นี่
มีเคแบร์ไหมนะ
ดูซิ
จะมีเคแบร์ไหม
ขนม ที่บ้านอาม่า ที่เซเว่นที่บ้านอาม่าดูซิเขาจะมีอะไรเหมือนในกรุงเทพไหม เหมือนขนมในกรุงเทพไหมมีไหมเหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหม
กรุงเทพมี
คล้ายๆกันเนาะ โอ้ยเพมอเขาออกเป็นเยลลี่หนอนมาด้วย
นี่อันนี้คืออะไรไม่เคยเห็น
ไหนคะ
ด้วย
อ๋อ อันนี้อ๋อ นี่ก็เป็นลูกอม นี่เป็นลูกอม
เป็ด เจ้าอันนี้ขนมกระดาษ
อันนี้คืออะไรคะ ขนมกระดาษอีกแล้วค่ะ
ขนมกระดาษ
หือ
เฮ้ยอันนี้เหมือนไม่เคยเห็น
อันไหนคะ
แต่ในกรุงเทพแบบนี้
อุ้ยนี่ อันนี้มันเป็นกัมมี่มะม่วง มันปอกเปลือกได้ด้วยนะ
ใช่
เนี่ย
แล้วก็อันนี้
มันปอกเปลือกได้ด้วยนะอาริน
มันมีอีกอันนึง
อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็น
อันนี้
เลมอน
แล้วก็องุ่น
นี่องุ่น
ว้าย
ก็เหมือนกันเนาะ ดูแล้วเหมือนกันเนาะ
นี่อันนี้เหมือนชื่อพี่เราเลยไมมิน
พี่ไมมิน เอาลูกอมนี้ใช่ไหม
เอาไปให้พี่ไมมินไหม
<laughs> อันนี้ซื้อให้ใคร
พี่ไมมิน
เอาไปให้ใครนะ
พี่ไมมิน
ให้พี่ไมมินใช่ไหม
ไมมิน
น้ององุ่นพาดูซิ มีอะไรบ้าง มี Care Bear ไหมอ่ะ มี Care Bear ไหมที่บ้านน้ามามี Care Bear ไหม
เขาน่าจะไม่เคยรู้จัก
มี Care Bear ไหมดูซิ เหมือนจะไม่มีเนาะ ดูซิ เฮ้ย มี Care Bear เปล่าดูซิ
แม่ก็ทำ
ไม่ม
น่าตกีใจ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ไปกัน โอ้ Star Wars นะเนี่ย แกะกล่องเลย
Okay.
นี่แกะกล่องเลย ดูสิโอ้ หยิบอะไรลูก หยิบเอาหยิบเอา อุ้ยหยิบอะไรนะอลินโอ้ <laughs> ได้ละได้ละ <laughs> คนละหนึ่งอัน เต็มเต็มแบบนี้เลย ไป ให้พี่แช่ก่อน นี่ไอติมเยอะเลย เราได้คาลิโป้แล้วไหนแม่ดูหน่อยสิ เดี๋ยวดูซิ เอามากี่แท่ง คาลิโป้มากี่แท่ง สี่แท่ง <laughs> สี่แท่ง เอาไปเลย ไปจ่ายตังค์เลย บ้านอาม่า ก็มีหมา นี่ มีหมาอยู่หน้าเซเว่นเหมือนกัน <laughs> มีหมาอยู่หน้าเซเว่นเหมือนกัน น้องอลินเห็นไหม เนี่ย มันมีอยู่หน้าเซเว่นเหมือนกัน
ปากซอยบ้านก็มี
ใช่ไหม ไหนลองเรียกมันสิ
พี่แจสันด้วย
มีใคร มีพี่แจ็คสันหวังด้วย บ้านอาม่าก็มีพี่แจ็คสันหวังเหมือนกัน แล้วก็มีหมานอนเฝ้าอยู่หน้าเซเว่นเหมือนกันด้วยดูสิ นี่นะน้องอลินนะ เดินไม่ไหว แดดร้อนมาก ต้องให้ป๊าป๊าอุ้ม นี่ ให้ป๊าป๊าอุ้ม
ใครจะมา
<laughs> ฮะ
พรุ่งนี้อะค่ะเรา
นี่สุขสันต์วันสงกรานต์ รดน้ำพระก่อน
ทำเลยแล้วเราก็ขอ
รดเลยค่ะ ขอพรด้วย น้องอลิน ยกมือไหว้ โอเค
พอเรานับแล้วเราก็ขอพรไปด้วย
ขอรดนะ ขอพร
Okay.
นะเรามาเดินตลาดนัดที่บ้านอาม่าคนเยอะมาก แล้วก็ของขายเต็มเลย
ไข่เต็มเลยแดดก็ร้อนด้วย
ของขายเต็มเลยแต่แม่ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า คนเยอะไป น้องอลินไม่ไหวแล้วนี่ ร้อนขนาดไหนดูสิ อุ้ยมีหมาด้วย มีหมาด้วย นี่ มีพี่เล่นดนตรีด้วย ไปนี่น้องอลินบายบายแล้ว ตอนนี้เราอยู่ ที่ร้านอี นี่ร้านอีร้านอีนี่ เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนี่มาเอาของกลับบ้านเลย ไป ไป ไปน้องอลิน น้องอลินเดินไม่ไหวอีกแล้ว ไปลูกไป
ขนมจีนไหมลูกขนมจีนไหม